สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง แอนทองประสมขอเป็นส่วนร่วม ต่อลมหายใจหลายชีวิต นักแสดงผู้จัดละครคนเก่ง แอนทองประสม นอกจากเราจะได้ติดตามผลงานของเธอผ่านจอแก้วแล้ว เรายังสามารถติดตามเธอได้ใน IG จากที่เราเห็นว่าเธอนั้นมีหุ่นสูงยาวเข่าดี แต่งตัวสไตล์ไหนก็เป๊ะไปหมดทุกลุคล่าสุดเธอออกมาโพสต์ขอเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ เรื่องการบริจาคเลือดให้กับสภากาชาดไทย โดยระบุว่าขอเป็นส่วนร่วมแบบเสี้ยวเล็กๆ เพื่อช่วยต่อลมหายใจให้กับอีกหลายชีวิต แอนทราบข่าวว่าสภากาชาดไทย ขาดเลือดอย่างหนักในช่วงนี้ เลยรีบมาบริจาค ใครไหวใครแข็งแรง ลองมาบริจาคดูนะคะ ซึ่งก็มีพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับ แห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเธอจำนวนมาก